2 เคล็ดลับป้องกันกล้ามเนื้อฝ่อหลังออกกำลังกายนะครับ นี่เพื่อนๆถามผมมาเยอะมากเลยว่าทำยังไงดีอ่ะอยากผอมลงแต่ไม่อยากกล้ามเนื้อฝ่อคนที่กำลังลดความอ้วนอยู่ถ้ากลัวว่าตัวเองจะกล้ามเนื้อฝ่อนะครับผมแนะนำว่าข้อที่ 1 ก่อนนะครับคือการที่เราสำรวจดูว่าพลังงานวันหนึ่งที่เรากินเนี่ยมันเพียงพอไหมนะพลังงานที่เราต้องใช้ในแต่ละวันส่วนใหญ่ก็ไม่ควรต่ำกว่า 1,000 แคลอรี่ลองไปนั่งง่ายๆครับไปหาแอปพลิเคชันสักอันหนึ่งลองใส่อาหารเข้าไปดูนะครับแล้วดูซิว่าเรากินพลังงานน้อยกว่า 1,000 แคลอรี่ไหมถ้าน้อยกว่า 1,000 แคลอรี่มีโอกาสนะครับที่ร่างกายเนี่ย จะดึงโปรตีนในกล้ามเนื้อมาเป็นพลังงานวันละ 3-5% ประมาณนี้ดึงวันละน้อยๆน้อยๆออกมานะครับมันทำให้กล้ามเนื้อฝ่อได้ดังนั้นไปดูพลังงานโดยรวมแล้วไม่ควรต่ำกว่า 1,000 แคลอรี่ต่อวันนะครับอ่ะให้เทคนิคที่2นะครับควรเติมสิ่งที่จำเป็นเข้าไปสารอาหารที่จำเป็นนะจริงๆมันมีสารอาหารย่อยๆอีกแต่ผมเอาสารอาหารหลักๆคือส่วนของพลังงานนะครับให้สังเกตแบบนี้ถ้าเกิดว่าเรานะครับใส่พลังงานเข้าไปไม่พอเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือวันถัดมาเราจะมีไกลโคเจนไม่พอในการออกกำลังกายแล้วเราจะรู้สึกหมดแรงดังนั้นไม่ผิดอะไรถ้าหลังออกกำลังกายเราอาจจะทานคาร์โบไฮเดรตหรือไขมันวิธีการง่ายๆผมจะแนะนำแบบนี้ถ้าใครอยากทานคาร์โบไฮเดรตแล้วอยากให้ดูดซึมช้าลงแนะนำทานจากข้าวไม่ขัดสีหรือขนมปังโฮลวีตแท้เท่านั้นแต่ถ้าใครอยากได้พลังงานจากทั้งคาร์โบไฮเดรตและไขมันแล้วเน้นการดูดซึมช้าไปอีกให้ทานจากถั่วหรือธัญพืชอันนี้จะได้ทั้งไขมันแล้วก็โปรตีนคาร์โบไฮเดรตแบบดูดซึมช้าไปเป็นพลังงานนะถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้อ๋อโอเคดังนั้นภายในระยะเวลาไม่ควรเกินนะตามหลักและไม่ควรเกิน2ชั่วโมงควรจะหาอะไรทานแบบที่ผมบอกไปไม่ว่าจะเป็นรูปของข้าว ขนมปังโฮลวีตถั่วธัญพืชอันนี้เข้าไปสักเล็กน้อยนะครับอ่ะไม่ต้องเอาคำนวณแบบบ้านๆมากนะครับเอาประมาณ1ฝ่ามือตัวเองทาบเข้าไปอย่างเช่นข้าวประมาณ1ทัพพีนะครับโดยประมาณนะครับถ้ากลัวอ้วนนะข้าว1ทัพพีถั่วหรือธัญพืชสัก1ทัพพีก็ประมาณ100กรัมข้าว100กรัมหรือว่าถั่วธัญพืช100กรัมอันนี้แค่ตัวเลขคร่าวๆนะใครที่เป็นเทรนเนอร์อยู่ฟังผมอย่าตกใจนะเพราะว่าผมแนะนำสำหรับคนที่เป็น beginner เอาแค่ง่ายๆแบบนี้กินเข้าไปเพื่อลดความหิวด้วยแล้วก็ช่วยเติมพลังงานเข้าไปในไกลโคเจนเติมพลังงานเข้าไปเพื่อไม่ให้ร่างกายเนี่ยดึงกล้ามเนื้อมาใช้แล้วทำให้กล้ามเนื้อฝ่ออ่ะข้อที่3ให้แถมเป็นกรณีพิเศษคือเติมโปรตีนเข้าไปด้วยหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีความลับหนึ่งอย่างคือทุกครั้งที่เราไปออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็น resistance พวก weight training หรือว่าเป็นพวก cardio เช่นวิ่งหรือปั่นจักรยานเนี่ยทั้ง2อันมีการใช้กล้ามเนื้อหมดเพียงแต่ว่าการยกเวทนะครับที่มีแรงต้านเนี่ยจะใช้กล้ามเนื้อมากกว่าใช้โปรตีนมากกว่าก็เท่านั้นเองนะครับดังนั้นหลักๆการออกกำลังกายไม่ว่าแบบไหนก็ตามจะมีการใช้โปรตีนหลังการออกกำลังกายเราควรจะต้องเติมโปรตีนเข้าไป ภายในระยะเวลาไม่ควรเกิน 3 ชั่วโมง ใช้คำว่าสมมติหยุดออกกำลังกายตอนนี้บวกไปไม่เกิน 3 ชั่วโมง ควรจะต้องทานโปรตีนเข้าไป ใครอยากได้ดูดซึมช้าๆ ราคาถูกแนะนำกินไข่ ไข่เนี่ยร่างกายสามารถย่อยและดูดซึมได้โปรตีนจากไข่ 2 กรัมต่อ 1 ชั่วโมง แต่ถ้าใครก็ตามอยากได้ดูดซึมเร็วขึ้นมาอีกนิดนึง ก็อาจจะกินเป็นพวกโปรตีนจากเนื้อสัตว์ โปรตีนจากปลา โปรตีนจากนม อันนี้จะประมาณ 4-5 กรัมนะครับของโปรตีนนะครับต่อชั่วโมงที่ร่างกายดูดซึมได้ แต่ถ้าใครก็ตามชอบแบบดูดซึมเร็วเลย แนะนำให้เป็นเวย์โปรตีนที่เป็นรูปของ isolate หรือ concentrate แบบนี้นะครับ ตัวเวย์โปรตีนเนี่ยอย่างเช่น isolate whey protein ที่ผมทานอยู่เนี่ย เวลาที่เรากินเข้าไปปุ๊บมันจะดูดซึมได้สูงสุดนะครับถึง 10 กรัมต่อ 1 ชั่วโมงทำให้เราเนี่ยสามารถดูดซึมโปรตีนไปได้เร็วทันใจมากขึ้น ใครอยากดูตัวอย่างโปรตีนนะครับ ผมแนะนำว่าเวลาผมเลือกโปรตีนไม่จำเป็นต้องเลือกยี่ห้อที่ผมทานอยู่ก็ได้ เทคนิคของผมก็คือผมไม่รู้ว่าโปรตีนยี่ห้ออื่นเนี่ยเขาใช้วัตถุดิบจากอะไร ผมก็เลยใช้วิธีการก็คือผมไม่ได้ผลิตโปรตีนเองนะครับ ผมแค่คัดเลือกวัตถุดิบที่เป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองที่ไม่ใช่ GMO ไม่มีสารเคมีเจือปนบวกกับโปรตีนจากนมวัวที่เป็นออร์แกนิกก็คือไม่มีสารเคมีเจือปนขณะที่เลี้ยงวัวเลย เอามารวมกันแล้วก็เลือกเฉพาะ isolate whey protein ออกมา แล้วผสมรวมกับวิตามิน B1-9 เพื่อทำให้เวย์โปรตีนเนี่ยมันสามารถเอาไปช่วยเผาผลาญพลังงานพร้อมกับซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้เร็ว และสามารถกินทุกวันได้ตลอดชีวิต เพราะผมกินเองไงผมก็กลัวตายเนาะดังนั้นใครอยากดูนะครับสามารถพิมพ์คำว่าโปรตีนแล้วก็ไปขอทีมงานผมนะครับดูใน inbox ไม่ว่าจะเป็นใน LINE @DRTEAM หรือใน inbox ของ Facebook ก็ได้ว่าอ๋อผมใช้สูตรนี้ แล้วเพื่อนๆก็ไปเปรียบเทียบซิว่ายี่ห้อที่เรากินอยู่เนี่ยคล้ายๆกันหรือเปล่า วัตถุดิบมั่นใจได้ไหมถ้ามั่นใจได้กินได้ทุกวัน ถ้าวัตถุดิบไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเขาใช้แบบออร์แกนิกหรือเปล่า ให้กิน 1 วัน แล้วให้ตับกับไตพัก 1 วัน แล้วกิน 1 วันแบบนี้ก็ได้ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับว่าถ้าเป็นยี่ห้ออื่นผมจะกิน 1 วันสลับเว้น 1 วันเพื่อให้ตับกับไตพัก แต่ถ้าเป็นยี่ห้อที่ ผมเป็นคนเลือกวัตถุดิบเองชื่อ Isolate Whey Protein กล่องสีชมพูเนี่ยที่ผมทานอยู่ในปัจจุบันนะล่าสุดผมจะกินทุกวันแล้วเพราะเราเป็นคนเลือกวัตถุดิบเองนะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับอยากให้ทุกคนลดความอ้วนแล้วกล้ามเนื้อไม่ฝ่อเพราะถ้ากล้ามเนื้อฝ่อผิวหนังก็จะไม่กระชับถ้ากล้ามเนื้อฝ่อเราจะดูเหี่ยวถ้ากล้ามเนื้อฝ่อเราจะมีภูมิคุ้มกันลดลง 10% นะแผลหายช้าดังนั้นรักทุกคนนะครับขออวยพรให้ลดความอ้วนอย่างมีความสุขสนุกสนานแล้วก็หุ่น firm สุดๆแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆ แบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook IG TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆ เหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ